ทุกคนคะ <laughs> ผุบผุบโผล่โผล่เนอะ คือวัดเนี้ยเขามีเวลาปิดนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นเป็นวัดที่ส่วนหนึ่งเป็นโบราณสถาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเป็น พระสงฆ์ท่านประจำพรรษาอยู่ด้วย ดังนั้นคือบางทีกี้ก็ต้องแบบต้องเดินคือหาจังหวะถ้าคนไม่เข้ามาเราถึงจะเข้ามันนี้ได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมีคนเข้ามาก็เกรงใจเขา อันนี้คือตัวอุโบสถที่กี้บอกว่าสร้างสมัยพระเจ้าเอกทัต รู้สึกว่า ทุกคนเห็นหลวงพ่อขาวองค์เล็กนั่นไหมคะ น่าจะจำลองมา เพราะว่าตอนรอบก่อนที่มากี้รู้สึกว่ากี้ไม่เห็นนะเพิ่งเห็นเดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิปเก่านะคะเพราะว่าบางครั้งมาก็ไม่ได้เข้ามาในนี้นะคะแล้วก็อันนั้นคือหลวงพ่อปื้ม นะคะชื่อหลวงพ่อปื้มเลย คนที่มาวัดแม่นางปลื้มอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเพื่อนกี้ยังเคยถามเลยว่าหลวงพ่อปื้มใช่หลวงพ่อขาวไหมไม่ใช่หลวงพ่อปื้มคือองค์นี้นะคะแล้วท่านมีชื่อของท่านหลวงพ่อขาวเองก็มีชื่อเต็มๆหลวงพ่อปื้มเองก็มีชื่อเต็มๆอีกเดี๋ยว กี้จะใส่ไว้ในท้ายคลิปให้ละกันนะคะ ออกไปข้างนอกดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเผื่อมีคนมานะคะเกรงใจเขาขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะนี่คือหลวงพ่อปื้มนะคะที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถหลังใหม่ที่วัดแม่นางปลื้ม หลังเนี้ยสร้างสมัยพระเจ้าเอกทัต นะคะ รีบออกไปดีกว่าค่ะเกรงใจเขานะคะ <laughs> เดี๋ยวเผื่อมีคนเดินเข้ามาทุกคนคะที่จะให้ทุกคนดูอะไรตรงนี้นิดนึง คือเราอะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นวัดที่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เท่าไหร่ เวลาที่เราไปที่วัดบางวัดอะค่ะมันเป็นโบราณสถานไปหมดแล้ว เราก็จะไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเดิมๆเป็นยังไงทุกคนเห็นอันนี้ปะ เนี่ยที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยค่ะเป็นลวดลายเอ่อน่าจะเป็นจานจานเล็กจานใหญ่อะไรพวกนี้นะคะเนี่ย คือพวกนี้ค่ะมันจะแปะไว้ตามไอ้ตัวที่เป็นเป็นซุ้มประตูของอุโบสถหรือว่าวิหาร แต่ถ้าเราไปวัดที่เป็นโบราณสถานอย่างเงี้ยอย่างเช่นวัดวรเชษฐาราม วัดเอ่อธรรมาราม ธรรมารามยังพอเหลือหลอมแหลมหลอมแหลมให้เห็นนะคะ แต่ที่เนี้ยเหลือเยอะมากนะคะคือเหลือเต็มๆก็ทำให้เรารู้ว่าสมัยก่อนอะตอนที่เอ่ออยุธยาปลายๆเวลาเขาสร้างพวกเนี้ยนะคะเขาจะเอาตัวเนี้ยเอามาติดรอบๆแบบนี้ พี่ก็ใช้คำพูดไม่ค่อยถูกนะว่าคืออะไรแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละเพราะนั้นเวลาไปวัดเก่าเนี่ยแล้วเรามาวัดใหม่มันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่หว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบบางวัดอย่างเงี้ยที่เป็นโบราณสถานอะ เราเข้าไปไอ้ตรงนี้มันหายไปหมดแล้ว หลังคาหลังเคอเนี่ยหายไปหมดแล้วไอ้ตรงนี้ยังหายเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยยังหายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย original เดิมๆคือเข้ามามันจะต้องมีหลังคาแบบนี้แล้วเข้าไปก็เป็นประตูแบบนี้แล้วก็เข้าไปข้างในก็มีแบบนั้นอย่างนี้นึกภาพออกไหมเพราะนั้นหลายคนที่ถามว่ากี้รู้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้เก่งหรอกค่ะแต่ว่าอาศัยว่าไปบ่อยถ้าไปบ่อยเราจะสังเกตได้ด้วยตัวเองว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มันอยู่อย่างนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่หรอกอยุธยาแรกๆอ่ะมันจะเป็นแกนยาวนะคะ เอ่อเจดีย์เป็นประธานอุโบสถด้านหลังวิหารด้านหน้า ทีนี้พอหลังๆเนี่ยยุคปลายๆแล้วเอ่อแล้วปลายๆช่วงช่วงหลังๆแล้วเนี่ยพื้นที่ในเกาะกรุงศรีมันเริ่มน้อยลงเพราะนั้นสังเกตว่าบางวัดอ่ะบางทีไอตัวที่เป็นวิหารหรือว่าตัวที่เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อุโบสถอ่ะบางทีมันก็จะสร้างเหลื่อมๆกันบางทีสร้างคู่กันซะเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอ่ะ ไปดีกว่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีคนเดินเข้ามาแต่อยากจะบอกว่าสวยมากค่ะทุกคนแล้วก็อุโบสถหลังนี้ก็ยังมีพระสงฆ์มาปฏิบัติกิจอยู่ตลอดนะคะที่เห็นมีโต๊ะมีอะไรเอ้ยเขาเรียกเป็นอะไรนะอาสนะอาสนะ เรียกก็ไม่ค่อยจะถูก อาสนะค่ะทุกคนอาสนะ ไปค่ะ ได้เวลา go home เดี๋ยวกี้พาไปดูต้นสาระดีกว่า มันจะมีดอกไหมเนี่ย สาระสาระ นี่ นี่นี่ นี่ต้นสาระเห็นไหมคะวันนั้นที่เราไปวัดคุดเราก็เจอแบบเนี้ย นี่เขาเรียกว่าสาระลังกาค่ะทุกคน อ่า นี่ดอก วันนั้นที่เราไปวัดเอ่อ สันป่ายางที่ลำพูนจำได้ไหมคะ ก็มีต้นสาระแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยดอกมันยังไม่บานนะกี้ไม่กล้าไปจับเลยวันนั้นเอามือไปเผลอไปกดนิดเดียวดอกหลุดติดมือเลย <laughs> มันไม่จับไม่จับ เนี่ยค่ะ ไปดีกว่า เย็นแล้วค่ะทุกคนวัดเขาก็จะปิดนะคะอย่างที่บอกว่าวัดที่มีพระสงฆ์มาจำพรรษาเนี่ย เขาจะปิดประมาณสามโมงสี่โมงประมาณนี้มั้งน่าจะนะวันนั้นไปวัดครุฑก็ สามโมงครึ่งสี่โมงก็ปิดละนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามรอยแม่น้ำลพบุรีกันต่อนะคะทุกคนคอยติดตามชมค่ะไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ที่วัดแม่นางปลื้มสวัสดีค่ะ